อืม
<laughs>
เอ้ย
เออเออ
อีกแล้วเหรอเนี่ย แม็กฉันบอกแล้วไงว่าอย่าขึ้นมานอนกับฉัน
โอ้พี่ฉันก็แค่มานอนกับพี่เฉยๆนะแต่เรื่องเสื้อผ้าของฉันเนี่ยพี่อ่ะเป็นคนละเมอและถอดเอง
เออแล้วทำไมไม่นอนห้องตัวเองอ่ะฉันก็จัดห้องไว้ให้นายแล้วนะ
ไม่เอาอ่ะนอนคนเดียวหน้ากูจะตายขอนอนกับพี่แบบนี้แหละแต่เมื่อคืนเนี่ยไม่ไหวเลยนะพี่เลียซะ
เออ
เนื้อตัวผมเปียกไปหมดเลยอ่ะ
เอ้ ยพอแล้วนะ
เออพี่พอดีว่าผมจะชวนพี่ทำอะไรบางอย่างอ่ะ
หืมททำอะไรเหรอ
ก็หลังจากที่ผมไปโรงเรียนกับพี่มาใช่ไหมผมอ่ะดูออกนะว่ามีผู้ชายตั้งหลายคนแอบชอบพี่อ่ะแล้วพี่ก็ชอบพวกเขาเหมือนกัน
เออ
นี่ทำไมพี่ชอบพวกเขาแล้วทำไมพี่ไม่บอกเขาอ่ะถ้าพี่บอกไปนะรับรองว่าทุกคนอ่ะตอบตกลงแน่นอนเพราะผมดูออกว่าทุกคนก็ชอบพี่เหมือนกัน
เออก็
ก็อะไรอ่ะพูดมาเถอะ
ก็ฉันยังไม่รู้อ่ะว่าฉันชอบใครมากกว่ากันอ่ะ
เอ้าก็พี่ชอบทุกคนก็บอกมันทุกคนไปเลยดิ
จะจะจะบ้าเหรอฮะใครจะไปทำแบบนั้นได้อ่ะ
ทำได้ดิถ้าพี่เลือกแค่คนคนเดียวใช่ไหมก็แสดงว่าเหลืออีกตั้งหลายคนที่เสียใจแต่ถ้าเกิดว่าพี่เลือกทุกคนน่ะทุกคนเขาจะได้มีความสุขกับพี่นะ
เอ้ย นี่มันความคิดอะไรของนายเนี่ยมันจะแปลกเกินไปแล้วนะ
ไม่หรอกนะนี่พี่เพียวเรามาสร้างฮาเลมของพี่เถอะนะ
เอ่ออะไรของนาย
ก็พาทุกคนน่ะมาอยู่รวมกันไง
โอ้ยเลิกไร้สาระได้แล้วนะ
เออ ไม่ได้ยังไงผมก็จะสร้างฮาเลมให้พี่เพราะว่าผมเองก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะถ้าพี่ไม่ยอมสร้างฮาเลมผมก็ไม่มีโอกาสนะดิการสร้างฮาเลมให้พี่เพียวมันคือทางเดียวที่เรา จะได้อยู่ในนั้นของพี่เพียวบ้างนี่รอเลยทุกคนครับเร็วๆนี้จะกลับมาอีกแล้วเนี่ยปืนเลื่อนคันนะโอ้ย เอ็ก เอ็ม แปด รอเลยทุกคนจู่โจมอย่างรวดเร็วศัตรูไม่ทันตั้งตัวกับ skin เขียวใหม่ทุกคนรอเลยฟับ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 สุดเท่และก็นี่ รองเท้าเป็ดรองเท้าปากเป็ดนะทุกคนสวยงามมาลามได้อะไรตะลึงรีบเลยนี่ฮะหมัดไฟใหม่โอ้โหระวังกระดูกไว้ให้ดีให้ดูซะก่อนสุดยอด
นะรักได้ไหมทำแบบนี้ อาการไม่ค่อยจะดี ที่คุณนั้นยิ้มและจ้องตา อย่าทำให้ฉันใจชาหยุดน่ารักสักวันจะได้ ไหมเธอเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันคงทนไม่ไหวแน่เลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันคงทนไม่ไหว แน่เลย
หัวใจผมสลายฮะทุกคน ใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย เพราะบางคนไม่กดไลค์แล้วเข้ามาดูในทุกๆวัน คลิปใหม่มาทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ลง สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เสาร์อาทิตย์ลง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที พอไม่มีใครดูแล้วไม่มีใครกดไลค์ หัวใจผมเลยแตกสลาย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ และในที่สุดใจที่แตกเป็นเสี่ยงๆก็ถูกบดละเอียดจนกลายเป็นปุ๋ยผงหมดเลย ใจผมอะแทบจะกลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วฮะ
โอ้ยคอมเปิดไม่ติดอีกแล้วอ่ะ
เอ้ย
เอ้ย
นะครับได้ไหมทำแบบนี้ อาการไม่ค่อยจะดีทุกทีที่คุณนั้นยิ้มและจ้องตา อย่าทำให้ฉันใจชา
โอ้ย
เออ เออ
ขอโทษนะ
เออไม่ไม่ไม่เป็นไร
ขอโทษนะ ขอโทษนะ
<laughs> ไม่เป็นไรเพียวนี่ก็ปกติของเธออยู่แล้วนี่
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
<laughs> อืมไม่เป็นไรฉันรู้อยู่แล้ว
เอ้ยเอ๊ะเป็นไรเหรอ นายไม่สบายเหรอ
อืม สงสัยน่าจะเป็นไข้อ่ะ
เอ้าแล้วไปทำไงถึงเป็นไข้ล่ะเนี่ย
คือ ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าทำยังไงถึงเป็นไข้อ่ะรู้แค่ว่าตอนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ฉันไปที่ชลบุรีมาดิแล้วตากฝนอ่ะเล่นน้ำทะเลด้วยอาจจะเป็นไข้ที่ชลเลยกลายเป็นคนที่ใช่มั้ง
เออเออ
ไม่ไม่ฮาเหรอ
อ๋อ
โอ้ยนี่ถ้าจะหมดแล้วแบบนั้นไม่ต้องก็ได้นะ
นี่ไม่สบายขนาดนี้อ่ะแล้วจะมาโรงเรียนทำไมแถมยังมาเล่นมุกอีก
เออก็ฉันอยากจะมาเจอเออฉันใกล้จะสอบแล้วอ่ะก็เลยต้องมาโรงเรียนอ่ะ
โอ้ยแต่ยังไงอ่ะก็ต้องดูแลตัวเองนะเอ
เออนี่เธอเป็นห่วงฉันเหรอ
เออคือแล้วเอไปหาหมอหรือยังอ่ะ
เออยังอ่ะอาการมันเพิ่งเริ่มมาเมื่อเช้านี่เอง
งั้น เดี๋ยวเอรอเราอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวเราไปเอายาที่ห้องพยาบาลมาให้
เออไม่ต้องก็ได้นะเดี๋ยวเราไปห้องพยาบาลเองก็ได้
ไม่เป็นไรอย่าลืมดิเราเป็นคนดูแลที่ห้องพยาบาลนะ
อ๋อเออจริงด้วย
ถ้างั้นรอเราอยู่แถวนี้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวเรารีบไปรีบมา
อืมอืมเออ
อย่าเพิ่งไปไหนนะ
อืมสุดยอดเออนี่หวัดดีพี่ชาย
เออหึคุยกับฉันเหรอ
อืมคือผมมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่หน่อยอะ
นี่เราสองคนรู้จักกันด้วยเหรอเนี่ย
เอา
อ๋อจำได้แล้ว เป็นหลานของเพียวใช่ไหม
ครับ โอ้ย โอ้ยพี่ไปถุยทิ้งก่อนไหม
<coughs> คนเป็นหวัดมันก็แบบนี้แหละ นี่ <coughs> ว่าแต่มีเรื่องจะคุยกับฉันอ่ะ มีอะไรหรอ
คืออยากจะมาถามพี่อะว่าพี่สนใจเข้าฮาเลมไหม
ฮะฮาเลมคืออะไรอ่ะ
นี่ก็ฮาเลมของพี่เพียวไง
ฮาเลมของเพียวงั้นหรอ
อืมคือผมอะดูออกนะว่าพี่อะชอบพี่เพียวใช่ไหม
เออก็
<laughs> แต่ผมจะบอกพี่เลยนะว่าพี่เพียวอะก็ชอบพี่เหมือนกัน
เออเออจริงเหรอ
อืมแต่ว่าพี่เพียวอะเขาไม่ได้ชอบพี่คนเดียวอะดิ
เออเออ
พี่ลองคิดดูดีๆนะถ้าเกิดวันหนึ่งพี่เพียวตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งขึ้นมาจริงๆแต่คนคนนั้นน่ะนั้นไม่ใช่พี่อ่ะพี่เสียใจไหม
เออก็
เสียใจอยู่แล้วใช่ไหมล่ะพี่ลองคิดดูนะพี่อ่ะก็แค่อยากอยู่ใกล้ๆพี่เพียวได้เป็นคนที่พี่เพียวรักก็แค่นั้นไม่ใช่หรอที่พี่ต้องการน่ะ
ก็ก็ใช่ แต่ว่าการที่จะทำเรื่องแบบนั้น มันดู
นี่พี่ไม่เห็นต้องดูอะไรเลยหรือว่าพี่อ่ะคิดเห็นแก่ตัวอยากจะมีความสุขกับพี่เพียวแค่คนเดียวคนอื่นๆอ่ะเขาก็อยากมีความสุขกับพี่เพียวเหมือนกันนะ
เออแต่ว่า
อุ้ยหรือบางที พี่อ่ะอาจจะเป็นคนที่พี่เพียวไม่ได้เลือกก็ได้แล้วคนนั้นคนที่พี่เพียวเลือกอ่ะก็จะได้มีความสุขกับพี่เพียวแค่คนเดียว
เออเออ
นี่พี่ คนอย่างพี่เพียวอ่ะไม่ได้หากันง่ายๆหรอกนะพี่ก็ลองคิดดูดีๆแล้วกัน นะครับ
โอ้ยทำไมแม็กต้องชวนมาเล่นน้ำด้วยวะเนี่ยแถมยังมาช้าอีก
เออเพียว
นี่มาแล้วเหรอชวนฉันแท้ๆทำไมถึงมา เอ้าเอ
อืมเราเอง
เอ่อทำไมเอถึงมาได้อ่ะ
อ๋อพอดีเราไปเจอแม็กอะแล้วแม็กบอกว่าเธออยู่ที่นี่พอดีแม็กฝากเรามาบอกว่าเขาไม่ว่างอะ
ไม่ว่างเอ้าแล้วทำไมไม่บอกไวๆอ่ะฉันลงเล่นน้ำไปแล้วเนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวเล่นด้วยกันเนาะ
อ๋ออืมดีเหมือนกันน่ะขอบคุณนะเอที่มาเล่นเป็นเพื่อนอ่ะ
เออ เออเพียว
หืม
คือว่าฉันน่ะ สนใจที่ จะเข้าฮาเลมของเธอนะ
เอออย่าบอกนะว่าแม็ก
นี่ ฉัน อยากอยู่ในฮาเลมของเธอนะ
เออเอ๊ะมันมันไม่ใช่นะฉันไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นน่ะ
เพียวแต่ว่า คิดดูดีๆแล้วอ่ะการที่ได้มีความสุขอยู่กับเธอมันก็ดีกว่าต้องเสียเธอไปอ่ะเพราะงั้นให้ฉันได้เข้าฮาเลมของเธอเถอะนะ
เออเอ๊ะแต่ว่าเรา
ฉันรู้ ว่าเพียวไม่ได้ชอบเราแค่คนเดียวอ่ะ
เออ
แต่ว่าเราอ่ะชอบเพียวมากเลยนะ และเพียวอ่ะชอบเราบ้างไหม
ก็ก็
ชอบเราบ้างไหมเพียว
เออจะจะจะว่าอย่างนั้นก็ได้อ่ะ
ถ้างั้นน่ะ ให้เราอยู่ในฮาเร็มของเธออีกคนนะ
เออแต่ว่าเรื่องนี้
นี่ นี่เพียวจะไม่ให้เราอยู่ในนั้นเลยเหรอ
เออไม่ใช่แบบนั้น แต่เราหมายถึงว่า มันไม่ใช่อ่ะ
ทำไมอ่ะแต่ว่าเราอ่ะอยากอยู่นะ
เออเอ
เพียวให้เราได้อยู่ใน ฮาเร็มของเธอเถอะนะ
เออ
เพียวตื่นยังเพียวเอ่อทำทำทำอะไรกันเนี่ย
เอ้ยเอ อื้อหือแม็กนี่นายเอาอีกแล้วเหรอ
เอ้ยวันนี้นี่นอนสบายหน่อยนะครับพี่ไม่ค่อยเหลียเท่าไหร่อ่ะ
เอ้ย
เอ้ยนี่ ทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีอะไรนะเอ
เอองั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุยกันไปแล้วกันนะครับผมขอไปอาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวก่อน
โอ้ย
เออนี่เธอกับแม็กนอนด้วยกันทุกวันแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่นะแม็กนั่นแหละชอบขึ้นมานอนกับเราอ่ะ
โหไม่ดีเลยอ่ะ
ใช่ไหมแม็กมันนิสัยไม่ดีเลยเนาะ
เออเปล่า หมายถึงว่า ไม่ดีตรงที่ ทำไมไม่เรียกฉันมานอนด้วยบ้างอ่ะ
เออเอ
นี่ตอนนี้ฉันก็ไม่อยู่บ้านกับเธอแล้วนะแถมก็เป็นหนึ่งในฮาเร็มของเธอแล้วอ่ะ เรียกฉันบ้างดิ
เออคือ
<laughs> งั้นเอางี้ ตอนเย็นหลังจากเลิกเรียนแล้วอ่ะ ฉันขออาบน้ำพร้อมกับเธอนะ
เอออาอาบน้ำเนี่ยนะ
อืมฉันอ่ะเคยฝันว่าอยากจะแช่น้ำในอ่างกับเธออ่ะวันนี้ตอนเย็นเจอกันนะ
เอออืม
<laughs> ถ้างั้นก็เดี๋ยวเธอจะไปโรงเรียนพร้อมกับแม็กใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องไปก่อนนะพอดีว่าต้องรีบเข้าไปหาครูอ่ะ
หืมเป็นเด็กเรียนแบบนายนี่ก็ลำบากเหมือนกันเนาะไปก็ต้องไปเช้ากลับก็ต้องกลับช้ากว่าคนอื่นอ่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าต่อจากนี้เวลากลับจากโรงเรียนมาฉันก็จะได้มาเจอเธออะแค่นี้ในทุกๆวันของฉันก็เป็นวันที่ดีแล้ว
เออ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะเจอกันที่โรงเรียน
อืมเดินทางปลอดภัยนะเอ หืมนี่เลยเนี่ยการมีฮาเลมอ่ะอุ้ยคิดอะไรอยู่เนี่ยไม่เอาไม่เอายังไงมันก็ไม่ดีอยู่ดีอ่ะ